คือตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเริ่มชินกองมากกว่าอีเวนต์แต่ว่าวันนี้อีเวนต์
Lazada
Lazada ก็ยังสนุกเหมือนเดิม แล้วก็ เป็นเกียรติมากเลยอะฮะแบบว่าวันนี้มีเห็นมีเซ็น MOU อะไรกันด้วยก็ดีครับ ขอบคุณมากที่มีผมอยู่ใน งานนี้ครับ
อืมจริงๆกับ Lazada เองเราก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ ใช่ ก็ดีอะคือผมรู้สึกว่าเราเป็นทั้งลูกค้าเป็นทั้งหนึ่งใน Lazada Family แล้วพี่ๆเขาก็น่ารักกับเราแบบ เสมอเลย
Lazada เองเขาก็มีกิจกรรมจริงเขาไม่ได้เหมือนแค่พรีเซนเตอร์หรืออะไรจริงๆเขาของลูกค้าของเขาด้วย
ใช่ อันเนี้ยชัดมากดูจากการแจกคูปอง
อะฮะ
ไม่เคยมาชั้นเดียวสักรอบแบบต้องหลายชั้นเสมอ
เออ
แล้วก็แบบในอีเวนต์อีเวนต์หนึ่งก็จะต้องซ้อนอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยคือผมรู้สึกว่ามันเป็นความสนุกของเราที่ในฐานะลูกค้าครับ
อืม ค่ะ
แบบมันดูแบบ เฮ้ย period นี้ Lazada จะมีอะไรอีกนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วอย่าง period นี้ก็จะเป็นItalian Pavilion นะครับ ซึ่งก็จะเป็นแบบรวมแบรนด์กว่า 50 กว่าแบรนด์ที่แบบ คือมันเหมือนกับว่าถูก การันตีจากทั้ง Lazada แล้วก็สถานทูตอิตาลีด้วยว่าเป็นของแท้ การที่มาช็อปในนี้ก็มั่นใจได้ว่าส่งตรงจากอิตาลีมาแน่นอน
แต่เมื่อกี้ก็มีเกมให้เล่นแบบว่าเนาะ
แจก
เรียก
ใช่
แจกส่วนลด
ว่าแจกโค้ดแจกส่วนลด
ใช่
มันเป็นยังไงบ้างครับพิเศษยังไงบ้าง
ดีอะครับผมรู้สึกว่าคือเดี๋ยวนี้มันเป็นการผสมผสานเนาะคือเมื่อก่อนเราก็จะมองว่าแบบมันคงเป็นการแจกแบบในงานแต่อันนี้มันคือแบบเกิดขึ้นในงานแต่เราแจกแบบออนไลน์
อะฮะ เปิดเองเลย อา
ทุกคนก็จะแบบสำหรับคนที่อยากมาแต่มาไม่ได้เขาก็ได้ไปด้วย
อืม
ใช่แล้วก็ผมว่ามัน win-win ทั้งคู่ครับ
การมีส่วนลดแบบนี้มันสร้างความสุขในการชอปปิงยังไงบ้าง
ไม่ไม่ได้
ไม่กล้าพูดแทนคนอื่นแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นความสุขมากๆครับ
อืม
คือเราก็ชอบของลดราคาแหละเอาตรงๆแล้ว
อ่ะ
<laughs>
สุดท้ายฝาก
ฝากหน่อย
ถ้าฝากหน่อยแล้วเผื่อจะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆสำหรับ Lazada ครับ
ครับ ก็วันนี้นะครับผมเป็นอีกหนึ่ง category ใหม่นะครับผมสำหรับ Lazada เป็น Italian Pavilion รวมสินค้าที่เป็นของแท้จากอิตาลีนะครับผมการันตีโดยทั้ง Lazada และสถานทูตอิตาลี แล้วก็จนตั้งแต่วันนี้ถึง 30 มกรานี้นะครับก็คือสิ้นเดือน 1 อาทิตย์ถัดจากนี้นะครับผมก็จะมีส่วนลดที่มาจากทั้งหน้าร้านสูงสุด 60% แล้วก็มี คูปองลดเพิ่มอีก 10% แล้วก็ ต่อจากนี้ใน Italian Pavilion ทุกอาทิตย์ที่ 3 ของเดือนตลอดทั้งปีนะครับ จะมีคูปองลดเพิ่มให้อีกพิเศษด้วย ยังไงก็ฝาก Italian Pavilion ไว้ด้วยครับ
เมื่อกี้บอกว่า ชินกับการกองละครมากกว่าอิเวนต์ไปแล้วยังไงครับ
ใช่ ไม่ได้หายแต่ว่าหมายถึงว่าช่วงนี้มันต้องโฟกัส
อะฮะ
ซะเยอะอะไรเงี้ยครับเพราะว่าแบบ มันกำลังเข้าล็อกเข้ามือกันพอดีแล้วก็จะแบบถ่ายกันค่อนข้างหนักหน่วงครับ
ก็คือจะต้องหายไปจากอิเวนต์เลยไหมคะ
ไม่ ปีนี้เราชัดเจนว่าเราจะไม่หายไปไหนแต่ว่า
อ่า
เราเลือกที่จะ จัด
คิวให้ลงล็อก
เวลา ครับ
อาคือยังไงคะต้นปีจะต้องเป็นละครแล้วปลายปีจะโกอิเวนต์หรือว่ายังไงคะ
ไม่หมายถึง ฮะ
เออ
ผมเพิ่งพูดผมจะจัดให้มันแบบ balance ไงหมายถึงว่าคือเราให้คิวละครอย่างเต็มที่แต่ถ้าคิวไหนที่มันไม่ใช่คิวละครเราก็จะยัง
อา
ออกมาเจอกับแฟนๆเหมือนเดิม
แต่ว่าในเดือนแต่ละเดือนก็จะได้เห็นงานตามงานอีเวนต์ต่างๆด้วยแล้วก็
อืม
คือ
ละครด้วย
จะพยายามออกมาเจอทุกคนคือผมก็รู้สึกว่าแบบมันหลายๆครั้งที่โปรเจกต์ผ่านๆมาก็จะเจอ feedback กับแฟนๆว่า
หายไปเลยเออเห็นทีนึงละครออน
โอ้หาย ไม่ต้องแค่แฟนๆหรอกพวกพี่ด้วยแหละก็จะรู้สึกว่าผมเนี่ยธนภพหายแล้ว
เออ
อ๋อแสดงว่าไอ้นี่เหรอครับต่อละครคิวมันถ่ายมันแน่นมันคือมันลงทุกวันเลยเหรอแบบว่า
7 วัน
สองเรื่องติด
คือเมื่อก่อนมันก็จะค่อนข้าง คือเวลาผมเทคิวผมจะเทให้หมดเลยครับ
อืม
ไม่ค่อยแบ่งเท่าไหร่ใช่
อ๋อ ก็คือแบบโฟกัสเป็นอย่างละจุดละจุดก่อนนะตอนนั้น
คือมันเหมือนกับมันเป็นงานหลักเราด้วยมั้งคือเราก็ไม่อยากดูถูกคนดูเราคือทุกครั้งที่มันเป็นงานแสดงอย่างเงี้ยผมอยากให้ทั้งคนดูได้สิ่งที่มัน
อืม
มีคุณภาพในแบบที่ผมพอจะไหว
เออ
แล้วก็อยากให้ทีมงานที่เขาได้เราไปได้เราแบบ 100% ไม่ใช่ว่าแบบมาได้ครึ่งวัน แล้วต้องไปโน่นบ้างไปนี่บ้างอะไรเงี้ย
อืม
แต่ตอนนี้เราเริ่มแบ่งแล้วใช่ไหมคะต่อ
แต่ไม่ได้แบ่งวันนะ
เออ
เออ
แบ่งทุกอย่างให้ลงตัว
อ๋อก็คือละคร
ใช่ คือเมื่อก่อนก็ง่ายๆว่าผมสุดโต่งเกินแหละ
เออ
เราก็พยายาม balance กลับมาเลย
เรียกว่าตอนนี้ก็เข้าที่แล้ว
ต้องให้ความ
ลองอยู่ครับ
เออ
<chuckles>
ยังไงคะตอนนี้พี่แอนเข้ากองตลอดไหมคะตอนนี้
ก็บ่อยนะ
เออ
บ่อยแต่ยังไม่ตรงกับที่สัญญาเท่าไหร่ว่าทุกวัน
เออ ยังไงสัญญาว่าต้องให้เขามาทุกวัน
ตอนแรกก็บอกว่าทุกวัน
แล้วทุกวันนี้คือมา
ตอนนี้เกือบทุกวันแล้วอีกนิดนึงครับพี่อย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่ยังไงคะ
เป็นยังไงบ้างคะเออ
พอได้เข้ากองแล้วเปิดกองแล้วเป็นยังไงบ้าง
เออพี่แอนเข้ากองแล้วมันเป็นยังไงคะ
ดีมีอะไรมาให้เราดูตลอดแต่ว่า spoil ไม่ได้
อย่างเช่นเล่นให้ดู
อา
ไม่ใช่ มีสิ่งที่นักแสดงทุกคนต้องอยากเห็น
เออ
แต่
จากพี่แอนอย่างเงี้ยเหรอ
พอมีพี่ใช่แต่พอพี่แอนมาแบบได้เห็นเลย
ของกินอย่างงี้เปล่า
อันนั้นได้อยู่แล้วดีด้วย
อา อา
อ๋อ
ความวีน
ไม่ใช่เขาไม่วีน
อยากเห็น <chuckles>
ทุกคนเข้าใจเขาผิดนะเขา
<laughs> โดน
พี่เออ
ไม่วีนเขาแค่จริงจังเฉยๆ
เออไม่พี่แอนเข้ามากำกับเอง
อ่า
แต่ว่าเวลาพี่แอนมาจะไม่ค่อยมีปัญหาหรือเวลามีปัญหาจะแก้ง่าย
โอเค
ทำไมเพราะอะไรอะ
เออ เขาเอง
ผมว่ามันเป็นเคมีในกองครับ
อะฮะ
ใช่ แบบคนคือเรารู้ว่าคนที่รักงานมากๆเดินเข้ามาแล้วอะไร
อา อืมทุกคนจะทำงานเร็วขึ้นโฟลว์ขึ้นอย่างงี้เลยเหรอคะ
เออ
ไม่ครับจริงๆผมว่าความเร็วมันเท่าเดิมแต่ว่า
การตัดสินใจอย่างเงี้ยเหรอ
มัน feel เหมือนแม่ทัพมา
อา
อืม
ถ้าพูดแบบเป็นภาพก็คือแบบแม่ทัพมาไฟมันมาอะไร
เหมือนยังไงกำลังใจ
อาๆ
อย่างเงี้ย
แปลว่าอยากให้เข้าทุกวัน
เป็นสิริมงคล
เหมือนพี่แอนเป็นขวัญและกำลังใจใน
อา
ใช
กอง่
แปลว่าเราอยากให้เข้าทุกวันใช่ไหมคะต่อ
เป็นสิริมงคลกับตัวเอง
เป็นสิริมงคล
อันนี้ผมไม่ได้พูดนะ
<chuckles>
พี่แอนเห็นนะ
เรา
กับความดุของเขาล่ะคะ
ไม่ดุ
เราได้เห็นบ้างหรือยังคะ
ยืนยันว่าไม่ดุ
การันตีว่าไม่ดุเพราะผมไม่เคยโดน
อาแต่คนอื่นล่ะคะ
ไม่รู้
ไม่รู้อา
มันต้องให้คนอื่นเขาตอบผมไม่รู้
เราต้องมีเทคนิคในการที่ทำแบบไม่ให้โดนไหม
ก็ชิงลงมือก่อน
ลงมือก่อน
<laughs> หมายถึงว่าสมมติว่า
ทำให้ดีอย่างเงี้ยเหรอ
แบบสมมติว่าเราจะโดนเขาถามการบ้าน
เออ
อา
เราชิงโชว์การบ้านเราก่อนเลย
เตรียมไว้เลย เอ
<laughs> แบบไม่ต้องถามเราโชว์ให้ดูก่อนว่าเราทำมา
อ ว่าเราเตรียมอย่างนี้มานะอะไรอย่างงี้แล้วพี่แอนซื้อไหม
ใช่
เออ
ผมว่าซื้อนะเขาก็พูดอยู่ว่าเขาซื้อไม่งั้นเขาก็เดินมาหาเรา
เออ เออ เออ
ใช่
จริงๆเราต้องมีแบบลูกอ้อนอะไรกับเขาบ้างไหมคะ
ไม่เลยครับ
ไม่ต้องอ้อนเลย
ผมไม่ค่อยอ้อนกับคนในกองนะ
เออ
เอาจริงใครทำงานกับผมจะรู้ว่าผมไม่อ้อนแต่ว่าผมจะเป็นคนที่แบบกลืนไปกับทีมงาน
อืม อา
คือหมายถึงว่า มันจะไม่ใช่ภาพเราข้างนอกแบบนี้คือถ้าผมอยู่ในกองคือแบบทีมงานทุกคนสบายใจได้เราแบบ
อะฮะ
เรา ติดดินมากๆ
เออ
ใช้คำว่าอย่างนั้น
เออๆ
แล้วมีแบบในกองแบบเป็นแบบเข้าห้องยงห้องเย็นเข้าเรียกคุยในการ
เรา เออ
ส่วนใหญ่เป็นห้องแอร์ครับ
อ๋อ
เวลาร้อนอะไรเงี้ย
เย็นอยู่แล้ว
โตไง
ก็คือห้องเย็นแล้วแหละมันไม่ต่างกันปะ
ได้ยิ้มนะ
เย็นไหมอะเยอ
เออ
อะไรครับ
ะ
ไม่ผมเอาจริงมีคนโดนห้องเย็นแต่ไม่ใช่ผม
เออ เออ
อา
มีมันน่ากลัวเกินไปผมไม่เฉี่ยวไปแถวนั้นหรอกอะไรเงี้ย
โอเค
แสดงว่าเรารู้ว่าวิธีการทำตัวแบบไหนถึงจะรอดจากห้องเย็นอย่างงี้เหรอ
โอเค
ไม่ผมว่าจริงๆแล้วแค่โฟกัสตัวเองเราจะไม่เจอห้องเย็น
โอเค
ไม่ต้องโฟกัสว่าจะกลัวหรือไม่กลัวไม่เกี่ยว
อา
เจอแอร์เย็นแทน
อา
คือผมว่า
เนาะ
นักแสดงที่โหดแบบเก่ง
โหด
อาๆ
เก่งระดับพี่แอนน่ะเขาสัมผัสได้ว่าความจริงจังของเรามันแค่ไหน
เออ
คือแบบไม่ต้องเก่งถ้าเขาเห็นว่าเราจริงจังเขาก็ไม่ว่าแล้ว
อา
อ่ แล้วกับเคมีกับยาย่าเป็นไงตอนนี้
ยาย่าล่ะ
ก็ดี sister สนุกดีครับสนุกดีเป็นแบบก็เป็น
ลงล็อกแล้ว sister
energy ใหม่ๆแล้วก็มีความรู้ให้ขโมยเยอะมากชอบ
หมายถึงขโมยจากย่า
ขโมยการแสดงไอ้ยการเรียนการแสดงอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ ใช่เขาเก่งวิธีการแบบวิธีการจัดการตัวเองในกองเขาพิเศษมาก
อืม
อธิบายไม่ค่อยได้แต่ว่าอยู่ด้วยเยอะๆแล้วจะรู้ว่าอ๋อทำอย่างนี้เหรออ๋อ น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเรียกว่าเขาทำการบ้านของเขามาเหมือนกัน
ใช่